ปาดพี่น้องตุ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 มักองุ่นเนี่ยมักองุ่นมักองุ่นเมียงเลยมักองุ่นบ้านสูบปาดเอาบ่ห้าไปแต่เมียงฝลอกฝรั่งเอามาเมียงเลยนี่ก็ได้กินบักองุ่นไม่ต้องไปถึงบิ๊กซีโลตัสมาถึงบ้านสูบก็ได้กินจากสวนเลยคุณนะคุณนะคุณนะอืมสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับปาดปลูกเองเลยทีนี้นะ
สวัสดีค่ะ ค่ะปลูกเอง
อืมปลูกมาจากปีแล้วครับป้านี่นะ
อันสี่ปีแล้วค่ะส่วนนี้นะ
สี่ปีแล้วปาดมันดกสนิสุปีเลยทีครับผมนี่นะ
บ่ค่ะมีปีนี้ละดก
โอ้โหปีนี้ร้อนดกตี
จ้า
ดกจนตกใจเนาะตกกักต้นในบอยเมียก็เอ่ยโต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 เขาค่ายโหลเขาได้นี่นะ
อ่าอันสีเขียวนี่ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบพวงหนึ่งนี่โหลหนึ่งบอลนี่นะ
อันนี้น่าจะได้โหลหนึ่งนะนี่นะ
อืมพวงละโหลพวงละโหลไล่เอาพี่น้องมันเนี่ยร้อยยี่สิบบาทคูณไปด้วยจักพวงนี่นะโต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 โคตรปูบังโมบักแตงได้บักอากุนอืมเขาพูดได้ผ่าเหตุผ่าสางละสางคิดออกเหตุแท้
ได้นี่นะ โอ้อันไปหินส่วนเพิ่นค่ะ
อื
เราเลยโอ้ยักได้คือเพิ่นเด้ซั่นเด้
ม อืมเขาละพากันปลูกอย่างไปปลูกน้ำข้าวเนาะ <laughs> ปลูกบักองุ่นเนี่ยเนาะ
<laughs>
โอ
อยากอยู่โฮมนี่นะอยู่ป่าอย่างมันนั่นนะบ่มีที่ไร่เด้นะที่เราน้อย
้ ย อืม อืมอันนี้อันนี้ปลูกปลูกปลูกใช้พื้นที่ไร่เป็นได้ครับนี่นะ
ไร่กว่าเนาะไร่นึง
ไร่หนึ่งไร่สิครับผม
ไร่
หนึ่งไร่หนึ่งไร่นี่ได้ประมาณจักต้นครับนี่นะ
ได้จัก โอ้ได้ไร่เจ็ด
เจ็ดสิบต้นครับผม
เป็นโดมเป็นสามโดมสี่โดมไปค่ะเฮ็ดเป็นโดม
โอ้เฮ็ดเป็นโดมเป็นโดมติ โดมอันนี้จักโดมครับส่วนเฮานี้นะ
สามโดมอันนี้สาม
สามโดมครับผม
เราอันน้อยพุ่นก็มีสามโดมกว่ากว่าอันนี้น้อยกำลังเริ่มหั่นนะ
อืม อืมสี่ปี
ค่ะ
ปีแรกนี่ได้ไล่ปานไหน <laughs>
<laughs> ได้กินค่ะ
พอได้กินเนาะ
พอได้กิน
ปีนี้นะพอได้ซื้อรถเนาะปีนี้เนาะ
<laughs> พอได้ยามหมู่
<laughs>
พอได้หมู่มายาม
โอ้ยพี่น้องย่างเข้ามาในโดมนี่ต้องมุดเนี่ยเดี๋ยวว่าซั่นมันหัวเฮาสิตำบักองุ่นเพิ่น
<laughs>
พุ่นนะ
มันย้อน
เออห้อยออนโตดเอ็นเตียนอยู่อืมเจ้าไปค่ายได้บ่เนี่ยปะ
อืม เอาค่ายน้ำบานนี่ค่ะร้านร้านนี้เนี่ยพากันเป็นไรเดอร์เอง
เออเออไรเดอร์ส่งเองเลยติ
<laughs>
อืม
แล้วก็หมู่มายามซะนะ
มูมายามติเอาคันผู้ใดอยากซื้ออยากกินเนี่ยต้องมาส่วนอย่างเดียวติ
ค่ะ อันสั่งก็ได้ค่ะ
สั่งก็ไปส่งติ
มาส่วนนั้นได้ชิมเอง
อืม
ตัดเอง
พายกระตาตัดเองเลยเอาแล้วเบิ่งซะได้มันสุกบ่สุกนะ
ค่ะ อันอันซี่นี่มันสีเหลืองแล้วก็ใส่
โอ
กันเคี้ยวๆเด็กก็คือบ่สุก
้ อื
ปานใด
มต้องเหลืองและใส
ค่ะถ้าถ้าแบบนี้เนี่ยก็คือบ่ทันได้ปานใดเนี่ยแต่ว่าต้องชิมเอาบางอันก็ชิม
โอ้ ซิมแล้วมันสิรสชาติ
ที่เรามักค่ะ
หวานติ
คันบางคนก็มักอมแด่บางคนก็มักหวาน
อืม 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 พี่น้องบ้านสูบพี่น้องสู่บ้านสูบพี่น้องบ้านสูบมาเบิ่งบักองุ่นปลูกกะหล่ำนำที่ครับผมโอ้ยอยากไปถ่ายสวนบักกะหล่ำนี่
อีกฝั่งนี้
เบิดแล้ว โอ้ยบ้านสูบนี่มีแนวให้ถ่ายลายเด้อพี่น้อง กะหล่ำกระปุกลาย มาสวนองุ่นวันนี้ครับผม